สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้นะครับก๊อฟจะพามาดูแคปออโต้นะครับยกสูงตัวเริ่มต้นนะครับ ก็เป็น Next Gen Ford Ranger Open Cab XLS ครับ ราคาจัดจำหน่าย 794,000 บาทนะครับ รุ่นนี้ไม่มีสีพิเศษนะ วันนี้นะครับพระเอกที่เรามารีวิวนะครับก็จะเป็นสีดำ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ เป็นตัวซิงเกิลเทอร์โบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ แรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะคะแรงบิด 405 นิวตันเมตรนะฮะ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ คันนี้ก็ดุๆเลยนะ อ่ะ เริ่มจากอย่างแรกนะครับที่ลูกค้าเลือกติดนะครับ ก็จะเป็นสกู๊ปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทรงฟิตนะครับ เป็นทรงที่มีขนาดใหญ่นะฮะ แล้วก็เราทำสี two-tone ให้ลูกค้าเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นสีตัวรถตัดกับสีดำด้าน สัญลักษณ์นะครับ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นม้ามัสแตงนะครับ แล้วก็เลือกเป็นสีดำนะฮะ ตัวสัญลักษณ์นะครับ หรือสีสกู๊ปสามารถออกแบบได้นะครับ ว่าต้องการสีแบบไหนนะครับ สามารถแจ้งครับได้ กระเถิบมานะครับ ตัวกระจังหน้าครับ กระจังหน้า FORD นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มนะครับ ความโดดเด่นด้วยการเลือกตัว FORD Ford เนี่ยนะครับ เป็นตัวดำขอบแดงนะครับ ตัวกรอบนะครับ ตัวรังผึ้งก็เป็นสีดำด้าน ไฟ LED 3 จุดนะครับ ถ้าเราต่อมันก็จะเปิดเป็นสีส้มนะฮะ กระเถิบมานะครับ ครอบไฟหน้านะครับ ก็เป็นสีดำด้านนะครับ ก็ทำให้ ไฟหน้านะครับรถเราดูมีความโฉบเฉี่ยวนะครับ มีความเท่มากยิ่งขึ้นนะครับ จะรับกับตัวกระจังหน้าเลย ไฟหน้าเป็น LED Multi Reflector นะครับ มีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED ไฟตัดหมอกติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ไฟตัดหมอกเนี่ยเป็นฮาโลเจนนะครับ หลอดสีเหลือง จะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้ กระเถิบมานะฮะที่ด้านข้างตัวรถนี่นะ เท่จริงๆนะครับ คิ้วล้อนะครับคันนี้ก็ใส่คิ้วล้อเป็น 6 นิ้วนะครับ แบบมีหมุดนะฮะตัวหมุดเนี่ยไม่ได้เจาะกับตัวคิ้วล้อนะครับ ไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับ เจาะเฉพาะกับตัวคิ้วล้อเท่านั้นนะฮะกระเถิบมานะครับที่ตัวล้อนะครับ ลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะครับ เป็นล้อขนาด 20 นิ้วนะครับ เป็นแม็กลายดอกไม้นะครับ จับคู่กับยาง AT นะครับ เป็นยางซูแม็กนะ 275 55 20 นะครับ ตัวนี้ก็เต็มเต็มซุ้มแบบนี้เลยนะครับ ดุดันเลย คันนี้แต่งแบบสไตล์ออฟโรดเลยนะ นี่สายแคปส่วนใหญ่ก็จะแต่งกันแบบนี้นะฮะ นี่ดูมิตินะครับ ของตัวล้อที่เราจัดทรงเลือกจัดใส่ให้ลูกค้านะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวแก้มนะครับก็เป็นโครเมียมเทอร์โบก็สัญลักษณ์ของตัวเกียร์ 6 สปีดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นครีบระบายความร้อนด้วย กระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวนะฮะ กระเถิบขึ้นมาข้างบนนะครับราวหลังคาตัวนี้จะเป็นราวหลังคาเป็นแต่งนะครับ ก็เพิ่มความเท่นะครับ ความสปอร์ตเข้าไปนะครับ อันนี้ตอนโหนต้องระวังนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ยึดกับตัวรถนะ กันศาสตร์นะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นกันศาสตร์แต่งนะครับ กันศาสตร์แต่งเนี่ยก็จะมี 4 ชิ้น ถ้าเป็นกันศาสตร์แท้ของฟอร์ดมันจะมีเฉพาะคู่หน้า เบ้ารองมือครับ ตัวนี้ก็เลือกเป็นสีดำด้านนะครับ กันรอยเล็บเรานะครับ รอยตัวพวกเครื่องประดับเนี่ยไปโดนสีรถนะครับ บันไดก็เป็นบันไดสีดำนะฮะ นี่ คันนี้นะครับใส่ roll bar เหล็กนะครับเป็นของ Outlander นะ GT นะครับตัวนี้ก็จะมีตัวโหนนะครับแล้วก็จะมีตัวไว้ต่อนะครับเรื่องของตัวถาดสัมภาระท้ายได้นะครับตัวนี้พวกนี้ตรงรุ่นแล้วนะครับนี่ไม่ต้องเจาะเพิ่มนะใส่ตรงรุ่นเลยเห็นไหมนี่ สวยงามเลยนะครับ กระเถิบมานะครับที่ด้านหลัง ครอบไฟท้ายนะครับก็เป็นสีดำด้านนะครับทำให้ไฟท้ายเนี่ยดู มีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ไฟท้ายก็เป็นโคมสีแดงแบบนี้ เข้ากันอย่างลงตัวเลยนะครับคันนี้ ฝาท้ายนะครับมีไฟเบรกดวงที่3 XLS เนี่ยมีกล้องนะครับฝั่งที่โลโก้นะเห็นไหม คันนี้นะครับติดอะคริลิกนะครับคำว่า Ranger สีแดงนะครับก็ตกแต่ง แบบดำตัดแดงนะครับกันชนท้ายนะครับใส่กันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะครับมีห่วงโอเมก้ามาอยู่แล้วนะ XLS เนี่ยมีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะอยู่แล้วนะครับตอนใส่กันชนท้ายที่มีแบบแขนโอบนะครับมันก็จะกินมุมเข้าไปนิดนึงแบบนี้นะครับก็ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับก็สามารถส่งรูปและคลิปนี้มาได้นะครับ ยังไงนะครับก๊อฟก็ต้องฝากลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้นะครับผิดพลาดตกหล่นประการใดก๊อฟต้องกราบขออภัยลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าก๊อฟจะมีรถ Ford นะครับหล่อๆรุ่นไหนมาตกแต่งให้ชมกันนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ